ฮันเด้หางอีหลีเด้อ
หางอีหลีหางหนูอีหลี
จับหางแหม อุ้ย หางใหญ่อยู่ดิ
เอาเลย โอ้ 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 นั่นปลา
หาง จับหาง
ดึงได้ไปเอา
เอา
โอ้ เอาแต่แสดงแม่ อย่าละ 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 วัยรุ่นอย่าละ
คันคนบอกมันบ่เอา บอกกันนี่ จะไปบอก แค่ไหนจะดึง จะดึงที
หนูใหญ่ดิ
ไหนเขาตั้งหาง
พี่น้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังกันครับ คนหลายๆ เฮ็ดหยังกันเนาะ เอา อย่าเร็วแท้ เอา ไปขุดหนูอะ ขุดไปเนี่ย
แต่ว่ามันแฮงบ่ทัน มันคืบหนีไปทางใหม่บ่หนู
เอา
โค้งหนีไปทางแปวบ่แม่น มันหนีออกจากขวย มันก็หนีจากขวยนี่ล่ะ มันได้แปวสิไปหาขวยเนาะ เดี๋ยวออกแปวสั้นครับ
ผู้นี่ก็สิมาหาบ่งอนี่ล่ะ ผู้
คนไปถึงหุ่น
เอา คือสิอยู่ตื้นแท้ มันต้องมีฮูเลิกบ่
ตื้นที่พัด
แม่นบ่ หรือมันออกอันนี้ซื่อ
คือบ่ห้อยไว้ดากรถไถรถ
มันบ่ถึง
แนบแค่คุณแล้วมา
เออ ทำนั่นสิจ้ะ
เออ ทำนั่นละ เอาดาก คือมันเป็นตะยาวอยู่
มันบ่กว้างมันยาวอยู่ โอ้ย ไปซักไว้เฮ็ดหยังอยู่ ย่านหลงฮูบ่
โอ้โห
ย่านมันออก
มันอยู่ลึกๆ แล้วแปวมันสิขึ้นไสวาง
ตัวแปวขึ้นนั่นล่ะนี่
มันขึ้นนี่แล้วทีนี้ไปหาขวยมันที่
ก็ดีๆ ครับตก
ฮอดพงแล้วบ่
คือว่าหาความมันมาตีมันนี่ แยกบ่
สองหัว
แยกบ่
ตรงนี้ไหม
ฮะ
กวดดินมากอะ
ว้าย
เดี๋ยวพอ เดี๋ยว
กินน้ำเปรี้ยวตอนนี้แหละ
ให้มันนั่นกัน
บ่ได้ที่นี่ บ่ได้ที่ มันตกมาทางแดนแต่ของที่นี่ ให้กินน้ำเปรี้ยว
ไอ้เราเป็นจังซี่ดิเนาะ อย่านะ นะ
โลดเฮ็ดโลด นี่มันต้อง
หาหยังอยู่นี่
ตีลูกออกเด้อ
บ่ยากดอกติ
มันก็ได้
โอ้ย หน่อยไร
บ่วงฟ้าไปเท้าละ บักจ้อยไปกินหมดแล้ว
โอ้ย ภาษาบ่วงจ้อย
มึงใส่จักไว้จักบ่วง มึงมาเบิ่งเอาตัว
มานับเบิ่ง มานับเบิ่ง พี่ยังเอาไว้ กองไว้เงานี่แม่จ้อย
แล้วทุกมึง
นี่ เอาแต่บริเวณนี่ล่ะ ข้างพุ่นท่านได้ไปอยู่ นั่นอยู่เงาดูน่ะแหม
ได้ตัวไหนนี่ เอ้ย
บ่เอาไปกินหมด
ตัวเดียวยังบ่ซ้ำหนูขาวซ้ำ
หนูน้อยหนูใหญ่อันนี้จ้อย มันมีตัวเดียวเลยนะ
ปานนั้นว่าแต่มันบ่ทันได้ บ่ได้
หนูน้อยตัวหนึ่ง มันให้เบิ่ง
หนูเท้า
คันหนูเท้าสิว่าตัวหนู แปลว่าแม่คอก แม่คอกมันหรือเปล่า
ไว้มันแตกออกมาแม่สุทัศน์
ได้บ่มื้อเช้า
เอาลอง
เอ้ย สามตัว
ไปดู
ใช่ๆ
ปูน ใส่ทางอันนั่น ทางอัน ทางอัน พูดไหม ทางหน้าโคกบ่
ดมเบิ่งแน่ล่ะ มีบ่ล่ะ ดมเบิ่ง
นั่นดูกกดู ไปเบิ่งดู ไปสัวให้มันไปอีหลีก็นั่นแหม
แต่ว่าฮูหนึ่งไปนี่
มันสัวได้อยู่แหม สัวมันไปเลยแหม
สัวออกไปเลยพ่อ
มันสุด มันปูมันคือนี่ว่า
อีกฮูหนึ่งอัดไว้ไป มันอัดลงมาวะ ดินอัดลงมาหรือเปล่าเนี่ย
ต้านไหม ต้านพร้อมไหม
มันสุดอยู่
เนี่ย
สุดนี่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ย มันสอบเป็นวะเนาะ เนาะ สอบหนู
เราคุณดู
ว่าหาเจ้าบักทุกอย่างนี้เลย เราเฮ็ดไว้เบิด บ่เหลียว
บ่ทันได้ไปพุ่นได้จ้อย เอาแต่รอนี่ละ
ทางพุ่นจังคอยบ่จักนำ แต่ว่านี่น้ำแล้ว
เอาชุดนี้ละ ชุดนี้ในเบื้องรถนี่
ใส่หู หูเฉียงไปทางนี้ แต่หูอันหนึ่งอีพ่อว่ามันแยกบ่ เออ
ที่พ่อนั่ง
ผงวะ
ซุมนั้นบ่มีผู้ยามดอก
ขาดสองหลังก็แสดงว่ามันเสีย แสดงว่ามันเสีย เสียละ ตั้งบ่เห็น
เอาไปหูนี่
เอ้า ก็หางสั้นตัว หูนี่เด้บัดนี้
ผงวะ
หูนี่หูจักอยู่มันอยู่ซื่อนี่
เอาต้าน ต้านไปสั้น หู
นำหูฝุ่นกัน
ถามรถนะจ๊ะ มีบ่รถนะจ๊ะ
ไปเลยพ่อ ไปเลย
อย่าไปนะ ไปบ่ได้ที่นั่นน่ะ
ไปเลย บูไปโลด เก่ง ไปเลย ไป ไปออกมาเลย แล้วก็ปิด
มันขึ้นบ่ แปลวฮูขึ้นบ่
ไปพี่ดิ
มันมีจักฮู
เดี๋ยวฮูหนึ่งอยู่ซื่อพี่บ่แม่นบ่ ปาด
มีจักฮูกันดอก
แม่นเอาเสียมคัดมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
มันแล่นออกมาโลด
มันมีจักฮูอยู่นี่จังว่าซั่น
ฮูเดียว
เนี่ย
ไปซื้อนี่โมโม
จะฟ้าวออกแบบไว้นะพ่อใหญ่ เอาหนีเสียมเอาหนี
บอกโลดน่ะ
ซอสอดไปสั่น ซอสอดมึงฮะ
ซอไป
ผมไปซอไปมาคน
เอ้า คนไหนหน้า
คนไหนมันบาง
โอ้ย เห็ดฟองหน่อยกว่า
<laughs>
นี่ละ มันค่อยแน่นอน
กะว่ากันประมาณนี้ เอาลงนี่เลยดิ
พอดีมัด
เออ พอดีมัด
ต้องมาล้างไปไหมนี่ เป็นจังเขาได้นี่ เป็นจังเขาบ่ได้
นั่น เนี่ย สร้าง
นี่หยัง
สร้าง
สายยัง
สุดเลย มันเป็นไหนปี
คันสุดแล้วเหมาะลงนี่เท่าแล้ว แก้วซื้ออยู่ตั้งหนาอยู่
ว่าอยู่คู่พี่ ใช่ พี่บอกว่าอยู่ นั่น ไปหนึ่งของไปเล่
เนี่ยเอาหมดแล้วจะบอกไปขุดมัน
นี่แหละก็มั่วมัน
ได้หนูอันน้อย
สาห่างประจำเนาะ
กูได้หนูน้อยอยู่เจ็ดตัว
บักสุทัศน์ก็เที่ยวไปจนเต็มโอ่งแล้ว
โอ้ย นี่อยู่นี่บ่ได้ใส่ อยู่นี่ได้ตั้งแต่พูนนั่น
บ่มีกินแมงปลาขวัญละมื้อนี้
เนี่ย
เนี่ย
เอาปลาขวัญนี่แล้ว
โอ้ย เนาะ
ใส่นี่
เห็นหางอิหยังล่ะ มีแต่ขี้ดินเหรออยู่หั่น
มันบ่ทันได้ตัวดิ
<laughs> หางมันสิอยู่ มันก็บ่ฟุ้งบ่แห้งสิ
โอ้ ขี้ดินไหลลงมาอั้นแล้วน่
ะ มันบ่มีดอก
มี หั่นเด้ หางอีหลีอะ
หางอีหลี หางหนูอีหลี
จับหางแหม อุ้ย หางใหญ่อยู่ดิ
เอาเลย จะไปบอก มันบ่ไป นั่น ปาด
หาง จับหาง
ดึงไปเอา
เอา
เอาแต่แสดงแม่ อย่าละ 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 วัยรุ่นอย่าละ
คันคนบอกมันบ่เอา บอกนี่ จะไปบอกให้ จะดึง จะดึงติ
หนูใหญ่ดิ
ลงมา ไหนเขาตั้ง
หางความ
โอ้ย หนูเท้าส่ำกัน
นี่ละไปได้
ประมาณตรงนี้อีก
มี มี มี
ว่ารุ่นเดียวกัน
ยืด พอแล้ว พอแล้ว มันคอสิขาด
บ่ตายดิ
มันบ่ตายดิ
ยืด
วางลง
ครับ
อย่าเปลี่ยนมือแม่ โอ้ย
จับด้วย จับด้วย จับคอด้วยตา
ตี
ว่านั่นล่ะแฮงคักคักคักนี่น่ะ
ตีนานบัด เดี๋ยวมา ตัว มันบ่แม่นหนูตัวเดียวนี่ หนูหลายปาน
เออ ก็ได้ครับ ตัวส่ำกัน รุ่นนั้นนี่แปลว่ามีหลายตัว
หมากัด
ว่ามันดีแล้ว มันได้ตัวนึงเห็นแล้วนี่
มันดันกันวะ มีตัวดันกันอยู่
เออ
ดันวะ
โอ้ย มันต้องดันกันแหละ มันฮูว่างโล่งอยู่
ว่าหางใหญ่ เออ ก็ใหญ่อยู่
ก็ใหญ่ หนูบ้านเฮาก็ทำ
มีแล้วมันใหญ่
ตายบ่อ้าย
มันตัวเดียวหั่นล่ะ
ยังฮูอยู่บ่นี่
มีไปทางพุ้น
นี่มีหลายตัวอยู่ดอกหนู
คือบ่มานำกัน
หมากัดก็รุ่นนี้อะเหมือน
ยังไม่เลือดนึง มันขี้ดิน
ขี้ดินแล้ว
บ่
ที่มีตัวเดียวนี่ดีอยู่
บ่ละ มีหมู่แล้วแม่
ขี้ดิน
ปัน
ขี้ดินทั้งเทิงบ่ดันลงมาแล้ววะ
มันน่าสิมาอยู่ทางพี้เบิดติ
มันจะมาอยู่ฮูพี้ แต่กันมาอยู่ฮูพี้
มันฟ้าวแล่นมันช่วงนี้
พอถึงมันตื่นรถมันเลยจักสิไปป่อง
จักสิไปป่องใดพี่
แต่มันคนนำมามันก็มาอยู่นี่เบิดนี่
เออ คันเฮาได้กวนเต้า คันเฮาได้กวนตะปุ่นมา มัน
เบิ่งหามันมีฮูไปอีกแล้ว
เบิดแล้วนี่ มันดันขึ้นมาแล้วนี่
นี่แหละคุณกำลังเดียวอยู่นี่แล้ว ไอ้ลองเอาบ่กินนำดอก
มันดันไปทางไหน
โอ้ย สามสี่ตัวยังกันจนตายเนาะตัวหนึ่งเนาะ
เบิดแล้ว กลับมา
ฮูนี่บัด
ที่ใดบัด
ชื่อนี่ล่ะ นี่ล่ะ ชื่อ คนนู้นต้องทำคน
โค้งนี่แหละ
เออ หั่นละ หั่นละ ตัวดุ
<laughs>
ตัวดุออกนี่
จ่ายแล้ว ใช่อยู่นี่ นั่นจ่ายนี่เดี๋ยวมันว่า มาเสียเวลา ห่วยความเมียสั่นเลยไปรุ่นโจ